คลิปนี้เจ้า หงส์ดำนะครับ ดูสร้อยครับ หนุ่มอายุกำลังดีครับ ลอยสวย เจนเซียวปีใหม่ฟิชิกแก้ลำลงสามเสียนซอประสาททองครับ นี่ติดนินจามาด้วย ต่อดีนะครับแต่ว่าปีกรั่ว ปีกขวารั่วเส้นหนึ่งครับผมแต่ไม่น่าเกลียดสวย หางกระดกอกตั้งครับผมตัวนี้ จับติดมือคุ้นมือดีมากครับตัวนี้ น่ารัก แต่ไม่ค่อยได้จับก็นะครับ ครับผมแนะนำอีกตัวครับเบาวิวเหมือนเคย ไก่เยียไก่พม่าสารคามไก่พม่าไก่เยียสารคามผลสอสำริด ไก่อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับผม เสียงไม่ค่อยกังวานแต่ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการชนครับ สวยงามครับเจ้า หงส์ดำ ครับผม สวัสดีมีโชค พี่น้องชาวไก่ชน ตามสายก็จะเป็นพม่ามาล่อแข้งหน้านะครับ ล่อนี่อาจจะล่อขยายเหมือนกัน ขยายออกซ้ายออกขวา หันกลับมาตบ แต่แข้งหน้านี่รับประกันคือผมกล้ารับประกันเลยครับไก่ที่ซุ้มนี่มีแข้งหน้าทุกตัว แผลจะออกแผลวงแดงนะ ครับผมขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตามด้วยครับ อาจจะมีคลิปหรือถ้าอันนั้นผมก็ขี้เกียจแตะก็นั่นเพราะว่าไก่ผมไม่มีไก่คุณครู ถ้าแตะแล้วมันก็จะได้ตัวเสียตัว เราเดียวกันก็อย่างที่ว่า ไม่ค่อยชัดเจน แต่ออกไปข้างนอก ไม่น้อยหน้าใครแน่นอนครับ คนที่ถามหาผลงานผมไม่ค่อยมีนะครับเพราะผมแบ่งออกไปแล้วผมก็แบ่งไปเลยผมไม่ค่อยไปไปถามไปถ่าย เหมือนมาก เขาก็ ลูกค้าก็กลับมาแบ่งเรื่อยๆแบ่งให้แล้วก็ขาดให้อยู่ที่วาสนาของพ่อใหม่เขาจะทำไป ไก่มันเกรดเหมือนกันเกรดไม่ค่อยต่างกันนะครับว่าสายมันถึงกันหมด อยู่ที่คนเลี้ยง คนเลี้ยงจะเลี้ยงถึงหรือเปล่าจะแข็งถึงหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ครับผม สวยๆอีกตัวแนะนำครับแต่มีตำหนิ ปีกขวารั่วแต่ไม่ไม่น่าเกลียด อาจจะมีคลิป ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผม <laughs>